ไม่ว่าคนไข้จะงบน้อยนะคะ หมอก็ตั้งใจทำเต็มที่นะคะ พยายามทำอย่างสุดความสามารถนะคะ เดี๋ยวหมอจะเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้มีคนไข้แบบเทคิวนะคะ เทคิวหมอก็เลยให้คนให้ให้เลขาหมอว่าตามคนไข้ที่แบบว่าเออจองคิวไว้นะคะ ก็ตามมาได้หนึ่งเคสนะคะ คนไข้เข้ามาคนไข้ก็ออกตัวไว้ก่อนเลยเลยว่านะว่าแบบหมอคะหนูแบบงบไม่เยอะนะคะ หนูมีงบแค่แบบหมื่นห้านะคะ วันนี้อยากอยากฉีดยกหน้านะอยากฉีดฟิลเลอร์ยกหน้า แล้วก็อยากฉีดโบริ้วรอยนะคะ หมอก็อุ้ย หมื่นห้าเหรอหมื่นห้าก็ ถ้าจะเอายกหน้านะ มันต้องใช้ขั้นต่ำเลยนะ คือสองซีซีนะจ๊ะ มันก็ต้องใช้กล่องดำอ่ะเธอนะ แรงยกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็แบบสลายเร็วนะคะ แล้วก็แบบ ปริมาณยาค่อนข้างน้อยนะ แล้วก็แบบหน้าคนไข้ปัญหาค่อนข้างเยอะเพราะพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะเธอ แล้วก็มีความหย่อนคล้อยค่อนข้างมากนะคะ หมอก็ทำยังไงคะหมอก็โอ๊ยก็ต้องแบบใช้กล่องดำนะคะสองซีซีนะ แล้วก็แบบ เหลือเงินนิดนึงก็เอาเป็นโบริ้วรอยนะหน้าผากหว่างคิ้วหางตานะหน้าผากหว่างคิ้วหางตา ฉีดโบไปน่าจะเด็กลงสักประมาณห้าปีนะคะ แล้วเคสนี้หมอทำยังไงนะคะ หมอก็ เอามาหมอต้องเลือกฟิลเลอร์ในจุดที่แบบเกิดประโยชน์สูงสุดนะคะนะเกิดประโยชน์สูงสุดนะเพราะคนไข้งบน้อยหมอก็เลยเอามาฉีดเป็นใต้ตาหน้าแก้มนะหมอใช้แบบแข็งฉีดลึกเสริมกระดูกเสริมเส้นเอ็นบริเวณใต้ตาเส้นเอ็นหน้าแก้มนะคะ แล้วก็เสริมกระดูกที่มันยุบตรงนี้นะคะนะ พอฉีดเสร็จนะคนไข้ก็บอกว่าอุ้ยหมอคะ ว้าวมากเลยค่ะสวยมากเลยค่ะเออฉันก็ เออดีใจนะที่คนไข้ชอบนะคะเคสนี้เนี่ยที่มันได้ผลค่อนข้างโอเคนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนไข้ไม่มีถุงใต้ตานะไม่มีถุงใต้ตานะแต่มีกระดูกที่มันยุบลงไปตรงนี้มีร่องใต้ตาตรงนี้ค่ะพอเติมแล้วมันก็เลยโอเออมันก็เลยสวยคนไข้ก็แบบเออชอบมากนะคะอ่าพอพอพอฉีดเสริมเส้นเอ็นใต้ดวงตาเส้นเอ็นหน้าแก้มแล้วก็ฉีดกระดูกที่มันทรุดนะร่องใต้ตาก็ดีขึ้นร่องหน้าแก้มตรงนี้ก็ดีขึ้นกระดูกทรุดตรงนี้ที่หน้ามันแบนๆตรงนี้มันก็ดีขึ้นร่องแก้มมันก็ดีขึ้นหน้าห้อยมันก็ยกขึ้นนะคะเธอพอทำข้างนี้เสร็จก็ทำอีกข้างหนึ่งทำเสร็จสองข้างก็ยิ่งสวยขึ้นมาคนไข้ก็บอกว่าเออหมอดีเนาะขนาดแบบงบน้อยหมอก็ยังแบบเออตั้งใจทำอ่ะเออรู้คนไข้รู้สึกได้เลยว่าหมอตั้งใจทำอย่างเต็มที่มากๆนะคะไม่ว่างบจะเท่าไหร่นะเคสนี้เสียดายนะคนไข้แบบไม่ขาดขาดงบใช้ฟิลเลอร์แบบอ่อนเกลี่ยใต้ตานะไม่งั้นอีกรอยดำๆใต้ตาก็จะดีขึ้นอีริ้วใต้ตามันก็จะดีขึ้นรูขุมขนหน้าแก้มมันก็จะดีขึ้นนะคะก็จะเด็กลงแบบสิบปีเลยเสียดายเนาะอืมก็ไม่เป็นไรก็เอาเท่าที่เราเอาเท่าที่เรามีอะค่ะเธอทีนี้พอพอฉีดเสร็จนะคนไข้หมอก็บอกคนไข้ขาไม่รู้ว่ามีงบเหลือบ้างอยู่หรือเปล่าพอดีร่องมันมีร่องแก้มอยู่จริงๆร่องแก้มมันดีขึ้นนั่นแหละเพราะเราฉีดยกหน้าไปแล้วเวลาฉีดร่องแก้มทำยังไงฉีดยกหน้าหนึ่งยกหน้าสองฉีดลึกสามฉีดตื้นนะคะคนไข้ก็เลยอ๋ออีกเท่าไหร่ครับหมอก็ก็เท่าเดิมอะค่ะเท่าเดิมไปที่ที่เราใช้กล่องดำฉีดนั่นแหละเออเอาตัวถูกสุดน่ะเออก็ฉีดไปหมอก็ใช้เทคนิคเข็มทู่ทั้งหมดนะเรายกหน้าได้ใช่ไหมแล้วก็เติมลึกแล้วก็เติมตื้นเทคนิคเข็มทู่ทั้งหมดแล้วก็เป็นเทคนิคที่มีความปลอดภัยสูงกว่าเข็มแหลมนะคะเป็นเทคนิคที่มีความปลอดภัยสูงกว่าเข็มแหลมพอเติมร่องแก้มเสร็จมันก็ดีขึ้นอีกเธอนะร่องแก้มเต็มมันก็ดูเด็กลงอีกอะเธอแล้วแบบจมูกมันก็ดูดีขึ้นว่ามันเป็นการเสริมกระดูกตรงนี้นะกระดูกตรงนี้มันทรุดไง ร่องอีกจมูกก็เลยดูเหมือนยกขึ้นนิดนึงนะคะมันก็ดูดีขึ้นคนไข้ก็อุ้ยดีใจมากเลยค่ะหมอสวยมากนะคะก็รออีกประมาณสักเจ็ดวันถึงสิบสี่ถึงสิบสี่วันนะพอโบท็อกออกฤทธิ์นะเออมันก็น่าจะสวยขึ้นอีกน่าจะเด็กลงแบบ เจ็ดปีสิบปีเลยแหละอาจจะให้พูดเป็นกำลังใจแล้วกันสิบปีแล้วกันคนไข้บอกว่า หมอคะสักถ้าอีกสักเดือนหนึ่งนะมาเติมแบบอ่อนเกลี่ยเพิ่มจะได้ไหมคะหมอก็เดือนหนึ่งก็พอได้นะคะนะมันก็เด็กลงอีกเยอะนะจ๊ะแค่นี้ก่อนแล้วกันนะบ๊ายบาย